อาหารของอร่อยของดีประจำจังหวัดตรังนะครับที่กำลังพัฒนาไปอีกขั้นนะครับเพราะว่าทางททท.ตรังเนี่ยจับมือกับผู้ประกอบการร้านอาหารแล้วก็โรงแรมชื่อดังในจังหวัดตรังเหมือนกันนะครับเขานำกุ้งเคยที่ได้มาจากชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยทำเป็นกะปิแบบลดความเค็มลงเยอะเลยครับเพื่อสุขภาพของผู้บริโภคแล้วก็ชูสี่เมนูเด็ดยกระดับกะปิเคยของจังหวัดครับ สาธิตการยกระดับกะปิจากกุ้งเคยของชาวประมงพื้นบ้านนะครับสู่อาหารระดับโรงแรมแล้วก็ภัตตาคารที่ดีต่อสุขภาพเพราะว่าปลอดจากการใช้สารปรุงแต่งทุกชนิดนะครับและยังเป็นการกระตุ้นให้กลุ่มทำกะปิในจังหวัดตรังเนี่ยหันมาทำกะปิแบบความเค็มต่ำกันมากขึ้นเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าแล้วก็ดีต่อสุขภาพของผู้บริโภคด้วย อย่างที่ห้องอาหารลูกลมในกะช่องฮิลเต็นท์รีสอร์ทตำบลช่องอำเภอนายงจังหวัดตรังนะครับเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการร้านอาหารก็ทดลองทำสี่เมนูสุขภาพนะครับมีซีซ่าสลัดม้าห่อพาสต้าผัดพริกแห้งซอสกุ้งเคยและปอเปี๊ยะข้าวยำสมุนไพรจากข้าวเบายอดม่วงซึ่งนักท่องเที่ยวนิยมสั่งกินกันเยอะครับแล้วก็ทุกอย่างก็ขายในราคาที่หลักร้อยต้นๆเท่านั้นเองครับ
การมาปรุงอาหารมันควรจะต้องยกระดับอีกหนึ่งขั้น เพื่อให้เกิดคุณค่าและเกิดมูลค่าที่ที่ดี ซึ่งวันนี้เราได้ทำ สามสี่ เมนู จริงๆกะปิเนี่ยไปทำได้ สี่ห้าสิบ เมนู แต่ว่าวันนี้เพื่อจะให้เกิดความแตกต่างของร้านอาหารและเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ยังไม่มีที่ไหน ก็เปิดจานแรกก่อนจาก เป็นม้าห่อซึ่งเป็นเมนูที่กระบวนการเหมือนม้าห่อทั่วไปนะฮะการปรุงแต่ว่าพิเศษก็คือการใช้กะปิของของรสเคยมาทำซึ่งอันนี้เป็นการ เรียกน้ำย่อยนะฮะเป็นสับปะรดเหมือนเราเอามะม่วงน้ำปลาหวานมาจิ้มกับของเปรี้ยวๆ
กะปิที่ใช้มีความเค็มต่ำร้อยละสี่เท่านั้นเองนะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งกะปิทำอาหารได้มากถึง สี่สิบถึงห้าสิบ เมนูเลยครับแล้วก็มีเมนูที่ลูกค้ายังติดใจอย่างอื่นอย่างเช่นผัดกะปิหมูกะปิไก่สตอซึ่งก็เป็นเมนูที่ขายดีครับแล้วก็แกงต่างๆที่ใช้กะปิด้วยรวมถึงแกงส้มหรือว่าภาคกลางก็เรียกกันแกงเหลืองนะครับซึ่งทางใต้เนี่ยจะใส่กะปิเป็นอาหารพื้นถิ่นที่ปลอดภัยครับนำไปสู่เมืองแห่งความยั่งยืนด้านอาหารแถบอันดามันหรือระดับประเทศได้ในอนาคต